เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ อยู่กับผมนายก้าซ่าวันนี้ผมก็จะมาฉลอง 200 ซับนะ แจก 20 วอนะครับ ถ้าเพลงดังยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ 2 นาทีเดี๋ยวผมจะบอกกฎนะ เดี๋ยวรอคนมาก่อน รอคนเข้ามาก่อน รอคนเข้ามาก่อน คนเข้ามา ยังไม่มีใครเข้ามานะครับในขณะนี้ 2 นาที 2 นาทีนะครับ 2 นาที 2 นาทีนะ 2 นาที 2 นาทีจะบอกกฎนะครับ เดี๋ยวผมเขียนรหัสแป๊บ โอเค ตอนนี้2 นาทีแล้ว ผมจะมาบอกกฎนะ โอเค กฎมีอยู่ว่า เราคนดูเข้ามาก่อน คนดูเหมือนจะมี1 คน ใครดูเปิดเผยตัวมาด้วย ใครดูในขณะนี้เผยตัวมาด้วยนะ ฮึบฮึบ อุ้ย เริ่มมาก็บุกเลยเหรอ เริ่มมาก็บุกเลยเหรอ เริ่มมาก็บุกแล้วเหรอ ฮะ เริ่มมาแล้วบุกเลยเหรอ เอ้า ที่ขุดตีตาย what เฮ้ย เกิน ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเกิน มันเกิน เอื้อ ระหว่างนี้ก็ไม่มีใครเข้ามา ระหว่างนี้ผมก็จะเล่นรอนะ เข้ามาแล้วเปิดเผยตัวด้วย เหมือนเริ่มมาจะมีการบุกเลยนะ เอ้า ใครที่เข้ามาเปิดเผยตัวด้วยครับ จะได้บอกกฎ ถ้าสมมติมีคนเข้ามาแค่คนเดียวก็จะแจกไปเลย แต่ต้องมี วอลเล็ต ด้วยนะ เดี๋ยวเข้าผิด เหงาแบบอัลติเมท ใครเข้ามาเปิดเผยตัวด้วย ใครเข้ามาเปิดเผยตัวด้วยนะครับ ได้ขวานฮึบฮึบ เดี๋ยว ใครที่เข้ามาเปิดเผยตัวด้วย ถ้าสมมติถึง6 นาที 30นี่เฮ้ย ไม่ใช่ ยังไม่มีใครเปิดเผยตัวเลย โอเค ถ้าสมมติถึง7 นาทีแล้วยังไม่มีใครเข้ามาอีกนะ จะแจก20วอลเลย เฮ้ย 40 40 เอา10 นาทีหรือ6 นาทีหรือ7 นาทีดี งั้น10 นาทีนะครับ ถ้าสมมุติยังไม่มีใครเข้ามาก็แจกคนที่เขียน ถ้าคนที่เขียนไม่มีวอลเล็ตก็รอต่อไป ชีโน่ ชีโน่ เดี๋ยวจะโชว์ใช้ที่ขุดตี เพื่อความแข็งแกร่งในชีวิต เพื่อความหล่อเท่ เอาเพื่อนหาย เอาตายแล้วหรือ เอา ตายแล้วเหรอ มาดิ อุ้ย มาแบบไม่ได้ตั้งตัว เอาที่ขุดตีก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ย อุ้ย ตีไกล มันตีไกล มันตีไกลเกิน มันตีไกลเกิน ถ้าถึง10 นาทีแล้วยังไม่มี โอเค มีคนเข้ามา2 คนนะ เดี๋ยวผมจะบอกกฎเลยละกัน วิธีการได้ วิธีการได้คือ เดี๋ยวนะ มันก็มี2คนแจกไปเลยไหม เราถึง10นาทีก่อน ถ้ายังเหลือ ถ้ามีแค่2คนก็ตามนั่นแหละนะ เขาเถียงอะไรกันหัวพริก <laughs> ตอนนี้เกิดศึกกับชีนอนกับหัวพริกนะครับ ถ้าถึง10นาทีแล้วผมจะให้ทั้งสอง20ถ้ามีคนที่3ก็จะมีกฎนิดๆหน่อยๆ จะถึง10นาทีแล้ว โอเค เอาเบอร์มาได้ครับ เอาเบอร์มาได้ครับ 2คนที่เข้ามา 2คนที่เข้ามาเอาเบอร์มาครับ <laughs> โอเค โอเค อือหือ ไม่ก็เขียนใน Messenger กลุ่มก็ได้นะ ถ้าไม่ส่งจนถึง10:50จะทำการ อ๋อ โอเค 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 เดี๋ยวจบสตรีมแล้วผมไปให้นะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ คนที่ได้ไปก็มีชีนอนแล้วก็หัวพริกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ See you again next time ครับผม เดี๋ยวรอ วอลเล็ต เข้าแป๊บ <laughs>